สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคัทลีศรีพรรณโชว์ค่ะ
รู้ดีทุกเรื่อง
คุยเฟื่องทุกอย่าง
เพียงแค่บอกเราคัทลีศรีพันโชตบมือตบมือ
คัทลีศรีพันโชว์ตบมือ แม่
เสียงดังกังวานมากขึ้น เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราถ่ายเทปสุดท้าย
ค่ะ
ของวันนี้ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเด็กๆก็เริ่มมาแฟนคลับก็มาทุกเพศด้วย
เห็นไหม ทุกเพศทุกวัยย้ำ
เด็กชายเด็กหญิงวัยรุ่นชายวัยรุ่นหญิงวัยรุ่นเก้งวัยรุ่นกวางมากันหมด
มากันหมดทั่วหน้าอบอุ่นรู้สึกวันนี้อบอุ่นเลย
ให้กำลังใจเรา
ใช่แล้วค่ะพบกับเราได้ทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะทางโมเดิร์นไนน์ทีวีกับคัทลีศรีพรรณโชว์เวลาบ่าย
นะจ๊ะ ค่ะ
2 โมงจนถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง
ใช่เปิดมาปั๊บเจอเราเลย
แล้วอย่าลืมว่านะคะอยากจะติดต่อกับเราหรือเรามีนะหมดนะคะไม่ว่าจะ Facebook อีเมลอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิด Facebook นะคะเรามีแฟนเพจ
ค่ะ
www.facebook.com/ คัทลีศรีพรรณโชว์ซึ่งอันนี้เนี่ยพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็จะเจอ
ก็จะเจอเลยแล้วก็กดไลค์ก่อนใช่ไหมคะสำหรับแฟนเพจ
โอ้โหต้องกดไลค์เลยนะที่สำคัญเนี่ยเพราะเราอยากจะได้จำนวนปริมาณแล้วเราก็อยากจะได้รู้ด้วยว่าแฟนๆเราเนี่ยเป็นกลุ่มก้อนแบบไหนบ้าง
อ๋อ พอกดไลค์แล้วก็จะได้สื่อสารกันได้พูดคุยกันได้ในหน้าแฟนเพจใช่ไหมคะ
ถามคำถามมาได้หรืออยากจะให้เราค้นหาเรื่องราวอะไรแล้วนำมาบอกคุณผู้ชมก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้ร้องเรียนมาได้เลย
ร้องเรียนเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะถ้าเกิดสมมติโอเคอยากจะเป็นแบบส่วนตัวหน่อยก็เป็นส่งอีเมลเราก็มีเห็นไหมด้วยโซเดี๋ยวนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กเราต้องถึง
อ๋อ
แคทลีศรีพรรณนะคะ .show@gmail.com
โอ้โห
ขึ้นตามรุดนี่
หรือถ้าอยากจะ Instagram
มีไหม
ไม่เป็น วันนี้มีเรื่องแซ่บมาฝากอีกแล้ว
ขอชิงพูดก่อนเพราะว่าเป็นคนท้องเกี่ยวไหม
อ้าวคนท้องทำไมต้องได้รับสิทธิ์ล่ะ
ไม่ คือถ้าจะบอกว่าเป็นพี่ไม่ได้รับสิทธิ์แน่ๆไง
คนท้องนะตอนก่อนที่จะมาถ่ายเนี่ยนั่งรถไฟฟ้ามาแน่นมากคนท้องลุกให้คนแก่นั่งนะจ๊ะ
ว้ายรักนางเลยเนาะคุณจะถ่ายทีหลังถ่ายรูปไว้รู้มา
แล้วน้องเห็นอาม่าเดินขึ้นมาน้องไม่หลบน้องหลบตาเลยจ้ะ เช็คแมวจ้า
ซึ่งน้องนั่งสองที่ด้วยนั่งคล่อมไว้สองที่
แล้วอาม่าก็แบบไม่ไหวค่ะปวดขาขอโทษนะฮะขอโอ๊ย
อ๋อ
โอ๊ย
แต่งเรื่องนะแต่งเรื่องตลอดบางเรื่องคุณผู้ชมน่าจะเริ่มแยกแยะเป็นแล้วว่าเรื่องไหนเรื่องจริงเรื่องไหนแต่งเรื่อง
แต่งเรื่อง แต่อันนี้เรื่องจริงแน่ๆ
อันนี้เรื่องจริงแน่ๆขอชิงพูดก่อนเลยเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เราเองก็สนใจและเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องสนใจ
ค่ะ
แต่งหน้าตามโหงวเฮ้ง
โอ้โหยังไงอะเนี่ย
มันก็ต้องมีแต่งหน้าเราก็ไม่ใช่ว่าหน้าล้นๆหรือเวลาแต่งหน้าเราก็ต้องอย่างน้อยแต่งหน้าให้สวยใช่แต่เราก็ต้องมีแบบเทคนิคนิดหน่อยมีแบบ shimmer วาวๆตรงนี้เพื่อแบบ
เสริม
เกี่ยวกับความรักหรืออะไรอย่างนี้
โหงวเฮ้งอ๋อ หรือทาปากสีฟ้าเพื่อที่ให้วันนี้รับทรัพย์
เป็นเชรคเหรอใช่ปะ
ไม่ใช่ <laughs> อ๋อแต่ว่ามีการแต่งหน้าตามโหงวเฮ้งมาฝาก
เพราะว่าไม่ใช่ว่าแต่งหน้าแบบสวยอย่างเดียวเราต้องมีแบบ
จ้ะ
ประดับประเดิดตรงนี้นิดนึงตรงนั้นหน่อยนึงประดับประเดิดประดับประดับประเดิดไม่ใช่ใช้ศัพท์ภาษาไทยผิดอีกละหรือว่าลิปต้องให้แบบมันๆนิดนึงเวลาไปหาลูกค้าจะกลายเป็นว่าวาวาจะทำให้แบบว่าลูกค้าคล้อยตามเรานี่อย่างนี้มันต้องมี
ประดับประเดิด ว้าวว้าวว้าว อ๋อ น้องก็มีเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บนใบหน้าอวัยวะบนใบหน้าถ้าอยากทำศัลยกรรมไม่ใช่ว่าเดินไปมั่วๆแล้วก็คุณหมอคะตรงนี้ตำตรงนี้หน่อยตำตรงนี้ไม่ต้องฟังเราก่อนแล้วค่อยไปทำโดยเฉพาะใครที่ต้องการทำศัลยกรรมจมูก
ค่ะ จริงน่าสนใจ
ดิฉันไม่ได้อยากทำนะคะ
คุณไม่ต้องทำคุณมี
คุณดิฉันเว้ามา
ชอบคิดไปเองไม่เห็นจะเว้าเลยเนี่ยตรงเนี้ยมีนี่คือถือว่ามีแล้ว
คุณลองมองผ่านตรงนี้คุณมองเห็นใครบ้างตรงนี้
ไหนหันหน้าหัน ดิฉันเห็นคนข้างหลังตรงนู้น
<laughs> นิสัยแต่วันนี้หัวเราะอะไรกันนะคะ โอ้โหถ่ายเก็บไว้หน่อยได้ไหมคะพี่หนึ่งถ่ายแฟนๆเก็บไว้หน่อย
หัวเราะเลย
พร้อมที่จะเหยียบย่ำบนอกของดิฉัน หัวเราะเกลียวกราว
ไม่แต่กำลังดีซึ่งพี่ว่าถ้าเกิดอ้นเสริมให้มันสูงกว่านี้นะหน้าเปลี่ยนแล้วโง่เฮงไม่ได้
เพราะฉะนั้นอ้นเลยค้นคว้าเรื่องนี้มาฝากใครอยากจะทำศัลยกรรมเกี่ยวกับจมูกต้องฟังก่อนนะคะแล้วเอาข้อมูลนี้สแกนแล้วส่งเมลถ้าคุณหมอใช้เมลแต่ถ้าคุณหมอไม่ใช้เมลไปยืนอ่านให้คุณหมอฟัง
Copy paste ไปเลย
ก๊อปปี้ให้คุณหมอทำตามนี้
แต่เห็นด้วยนะถ้าไหนๆเราจะต้องเจ็บตัวแล้ว
จ้ะ
บางคนอยากจะเสริมจมูกแต่กลายเป็นว่าการเสริมจมูกนั้นทำให้โง่เฮงเขาแย่ลงไม่คุ้มมาเจ็บตัวแล้วยังจะเสียหลักอีก
อันนี้คุณหมอก็ต้องฟังด้วยนะคะ
โอ้ชอบ
แล้วช่วงท้ายเรามีหนังสือดีๆมาฝากกันด้วย
ใช่แล้ว
งั้นเริ่มเลย
เริ่มเลยนะคะเริ่มจากการแต่งหน้าตามโง่เฮงก่อน
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะคะทางด้านศาสตร์ของโง่เฮงเนี่ยเผยว่าในการแต่งหน้าตามโง่เฮงเนี่ยนะคะเพื่อที่จะแก้โง่เฮงเนี่ย ควรเลือกเครื่องสำอางที่ช่วยปกปิดหรือลดโง่เฮงที่ไม่ดี
ถูกต้อง
มีด้วยที่แบบโอเคบางทีเราตรงนี้อาจจะไม่ค่อยดีมันช่วยได้นะคะเชื่อกันว่าจะเพิ่ม อุปสรรคหรือความยากลำบากเช่นไฝฝ้ากระรอยย่นริ้วรอยหมองคล้ำและผิวพรรณที่หยาบกร้าน
ปิดไปปกปิด
ปกปิดให้เนียนเลยเอาลำดับแรกรองพื้นผิวหน้าเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ดีเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเน้นแต่งให้เรียบเนียน
ค่ะ ไม่ต้องหนาด้วยนะ
ไม่ต้องหนาอย่าหนา
หนามากเนี่ยเราจะใช้แค่ พับไม่ได้เราต้องใช้เกรียงเหมือนฉาบปูนน่ะแล้วเอามาฉาบนี้ไม่ต้องหนาไม่ต้องเยอะ
ใช่
เอาแค่บางๆ
แค่บางๆแล้วก็โอเคอาจจะตรงนี้มีฝ้าเยอะหน่อยก็ปกปิดตรงนี้หรือว่าใต้ตาคล้ำหน่อยก็มีคอนซีลเลอร์ที่เขาจะเรียกนี่คอนซีลเลอร์เป็นอย่างนี้นะคะเหมือนเนี่ยมันจะสีอ่อนกว่ารองพื้นหน่อยเพื่อที่จะปกปิดไอ้รอยเนี่ย
อ๋อ
คล้ำเนี่ยให้เนียนพอแล้วอย่าหนามากรองพื้นที่สำคัญให้เข้ากับสีผิวเรา
ต้องใช้ก่อน ไม่ใช่วอกลอยออกมาเป็นคนขาวเลยนึกว่าไปเล่น
จริงแล้วเวลาถ่ายรูปจะยิ่งเห็นแบบหน้าลอยมาอยู่แค่เนี้ย
ใช่ไหม หน้ากับคอโอ้หน้ากับคอต้องสีเดียวกันแต่ก็ไม่ใช่หน้าวอกคอวอกด้วยก็ไม่ใช่
แล้วคอดำเชียร์ ไม่ได้ไม่ได้
ไปถามที่เคาน์เตอร์ว่ารองพื้นเบอร์ไหนเหมาะกับเรา
ใช่อันนี้สำคัญแล้วก็ให้เนียนลงมาถึงคออย่างที่บอกไงไม่ใช่เดี๋ยวหน้าสีคอสีโน
no
นะคะสำหรับตาเนี่ยนะคะใต้ตาต้องสว่างไสวเสมอ คือไม่ใช่มันหมองคล้ำเศร้าโศกเป็นหมีแพนด้าโน
โอ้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 เป็นภูมิแพ้โน
เพราะว่าการสว่างไสวนั้นหมายความว่าจะเป็นการ เปิดรับสิ่งใหม่ๆดีๆเสมอ
อ๋อให้สวยให้สว่างไสวเอาไว้สวยเอาไว้
เนี่ย แล้วก็จะได้รับโอกาสดีๆเสมอแล้วถ้าเกิดจะเน้นเรื่องความรักนะคะฟังตรงนี้ให้ดีหรือว่าเรื่องแฟนเรื่องคู่ชีวิตอะไรอย่างนี้เนี่ยให้เติม shimmer ที่หางตา shimmer นั้นคืออะไร shimmer นั้นคล้ายๆอย่างนี้นะคะ มี prop จะเป็นเหมือนเป็นประกายประกายหน่อยให้เป็นวาววาววาวนิดหนึ่งที่หางตาหรือใต้คิ้วใต้ปลายคิ้ว
อ๋อ ถ้าจะเสริมเรื่อง
ความรัก
แต่ถ้ามีอยู่แล้วล่ะ
เสริมได้ก็เสริมไปอีกเรื่อยๆ
เสริมให้หน่อยเสริม shimmer หน่อยค่ะ
โอ้ไม่เอาเดี๋ยวพลาดไง
นิดนึงนิดเดียว
เหรอ
เสริม shimmer หน่อยอยากจะแบบวาวๆตรงหางตาใช่ไหมคะ
ปรากฏเสริมปั๊บลุงเอเดินมาเลย
ว้า อันนั้นอย่าเรียกว่าเสริมเลย ตายน่ากลัว
สมมติเดี๋ยวก่อนตอนตาเสร็จ
แม่ใช้นิ้วตัวเองก็ได้
นิ้ว อย่างนี้หางตานะคะหางตา
เสริมเสริม
อ๋อนี่เขาเสริมให้คุณแล้วนี่ไง
เสริมเลยไง
นี
พี่น้ำเสริมแล้วแต่เราจะเสริมให้หนักเข้าไปอีก
่ อุ้ยตาดิฉันหนักไปที่คิ้วคุณเลยเนี่ยขอโทษนะ
เอาเสริมหนัก
อย่าให้เสริมมาเดี๋ยวเละ
โอเคอันนี้บริเวณนี้
แต่เนี้ย บริเวณเนี่ยให้แบบมี shimmer หน่อย
ค่ะ
อันนี้เน้นเรื่องความรักนะคะแล้วสำหรับแก้มพวงแก้มเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเป็นคนมีรูขุมขนกว้างเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีปัญหาเรื่องคดีความมีอะไรอย่างเงี้ยนำพาเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามจะแบบว่าปัดแก้มให้กลบ
เอาเหรอ
รูขุมขนที่กว้างอยู่
อ๋อ
แล้วมันก็จะเกี่ยวกับการหมุนเวียนของเงิน นี่ไม่ต้องเอาทุกอย่างที่บอกไงบางทีเขาปัดให้หมดแล
อ๋อ้ดีแล้วปิดหมดแล้ว
ว ปิดสวยหมดแล้วสวยด้วยแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวด้วย
อ๋อ ค่ะต่อไปเลย
นะคะ ต่อมาจมูกปลายจมูกเนี่ยเขาเรียกว่าถุงเงินนะคะ ต่อมาจมูกปลายจมูกเนี่ยเขาเรียกว่าถุงเงิน
อืม
นะคะต้องทำให้ผ่องใสเป็นประกายมีแบบโทนสีทองโทนอะไรอย่างเงี้ยเหลืองอมชมพู
โทนสีทองเหลืองอมชมพู
แต่ว่าหมายความว่าเราสามารถใช้ brush on เนี่ยเรื่อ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 ไม่ใช่มั่วๆหยิบสีนู้นไม่เอาเดี๋ยวเป็นสีด่างดูสิโอ้ตายละเอาออกไปจากเด็กคนนี้หน่อย
เอาไปเก็บว่ะอย่าเพิ่งเก็บสิไม่ทาแล้ว
อันนี้ทำไม่เป็นดูสิ คือให้เป็นเรื่อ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 หรือว่า light ดั้งนิดหนึ่ง
ไม่ใช่ว่าไปวนๆอยู่ให้เป็นจุด full stop อย่างนี้ไม่ใช่
อันนั้นเป็นเรนเดียร์เลยนะ
ให้แค่เป็นเรื่อยๆไรดัง
เรื่อเรื่อใช่เขาเรียกว่าเป็นจมูกเป็นถุงเงิน
ถุงเงิน
นะคะแล้วก็ปากเนี่ยให้ใช้ลิปกลอสหรือว่า lip liner
อ๋อเหรอ
ที่ริมฝีปากบน เนี่ยเพื่อต้องการให้บริวารทำตามคำสั่ง
แล้วริมฝีปากล่างอะคะ
ส่วนริมฝีปากล่างเนี่ยนะคะถ้าเกิดคุณปากเล็กโอเคสมมุติถ้าปากคุณเป็นเหมือนมาช่าวัฒนพานิช โอเคพี่ชานี่คือเขาวาดได้เลยไงทั้งบนทั้งล่างถ้าดิฉันวาดปั๊บเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมปากผิดไซส์
ปากบางมาก กุนเชียง
ดิฉันไม่ได้ดิฉันไม่ได้
ไม่ได้
นั่นแหละแต่ว่าพอปากล่างเนี่ยนะคะถ้าเกิดต้องการได้รับในสิ่งที่ต้องประสงค์เนี่ยนะคะ หรือต้องการจะหออะไรเนี่ยก็เน้น shimmer
เอา shimmer อีกแล้ว
หรือว่า shimmer นี่สำคัญนะ
โอ้ shimmer ที่ปาก
หรือเป็นไอ lip gloss ไงเรื่อ
อ๋อเรื่อยๆที่เป็นเหมือนกับวิ้งวิ้งอ่ะ
ๆวิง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 แล้วก็แบบมันๆหน่อยแล้วเคล็ดลับเพิ่มก็คือว่าอย่างไปหาลูกค้าอย่างเงี้ยมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาก็ทักเขาบอกว่าเวลาไปหาลูกค้าเวลาไปติดต่องานไปขายงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากให้ลูกค้าตกลงอยากให้ลูกค้าแบบ มีข้อติน้อยที่สุดหรือว่าตกลงเร็วที่สุดเนี่ย
ค่ะ ทำไง
ปากเราต้องมันๆหน่อยแต่ไม่ใช่มันเหมือนไปรับประทานก๋วยจั๊บมาอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะ
หรอ
อันนี้มันไม่ใช่นี่มันปัดแก้ม
shimmer
พูดไม่ค่อย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ไม่แต่ไม่ต้อง ตานี่คิ้วตาแหว่งไปข้างนึงเลยเพราะว่าทาสี shimmer ไปให้เนี่ย
มัวจะ shimmer
นั่นแหละก็ให้แบบเรื่อๆหน่อย
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชายนะคะมีสำหรับคุณผู้ชายด้วยแต่คุณผู้ชายหลายท่านอย่างเช่นสามีเราสองคนก็ไม่แต่งหน้า
ไม้มโน
เอาหลักๆเลยง่ายๆเนี่ยนะคะก็คือว่า ถ้าสมมติอย่างพี่วิลลี่หรือพี่เปิ้ลพี่หอยเนี่ยเวลาเขาออกรายการหรือว่าถ่ายโฆษณาหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็ต้องมีแต่งหน้าบ้าง
นิดนิด
เขาบอกว่าที่สำคัญสำหรับผู้ชายเนี่ยให้ปกปิด รอยด่างดำรอยคล้ำแล้วขอให้เนียนสะอาด
เท่านั้นพอ
รักษาความสะอาดเข้าไว้สำหรับคุณผู้ชายทั้งหลายนะคะไม่ต้องมา shimmer นอกจากคุณจะเป็นแบบ
อ้อย
นั่นน่ะ
อ๋อถ้าอ้อยเติม shimmer ได้แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายทั้งแท่งขอให้เติมแค่ขนตาพอ ในเบอร์ที่ชอบไม่ใช่ใช่ไหม
เลือกเบอร์เลย
ให้แค่กลบปกปิด
กลบปกปิด
กระฝ้า
หรือที่สำคัญสะอาด
สะอาดคือจบ
ทำใบหน้าให้สะอาดไว้แล้วพวกแบบซิ้วเซิลหรืออะไรเงี้ยรอยเรยต่างๆต้องรักษาหน่อย
ว้ายพี่แมม แล้วพี่หอยอะไรที่เกลอะกลางอ่ะ
อันนั้นเกินอาจจะเกินเยียวยาก็ อาจจะต้องไป step ที่2คือพบแพทย์ศัลยกรรมเลย
พบแพทย์เสริมโหงวเฮ้งเลย
ประมาณนั้น
เดี๋ยวต้องมาฟังน้องเลยถ้าพี่หอย
เดี๋ยวต้องฟังน้องนะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก horoscope.com
นาน horoscope เลยนะ
horoscope.com
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแต่งหน้าเพื่อที่จะเสริมโหงวเฮ้ง
เอามีนะไม่ ขออนุญาตไม่เอ่ยนามแต่ว่ามีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เป็นผู้ใหญ่ของบ้านเรา
จ้ะ
ฮะอ้าวจะมาถามตอนนี้ดูสิใครอะเดี๋ยวจะกระซิบแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือหลายๆท่านสุภาพสตรีเนี่ยนะคะที่เป็นแบบผู้หญิงเก่งอะไรอย่างเงี้ยในสังคมธุรกิจเนี่ยก็จะมีบางคนก็จะแบบเปลือกตาจะต้องทาสีทองตลอดเวลา
ใครอะ ค่ะ เห็นไหมล่ะเสริมดวงอะ
มี บาปบุญนะไม่ใช่
เหมาะกับเขา
ถ้าไม่ได้ทำอะไรให้เราเสียหายแล้วเราดูสวยอยู่แล้ว
แล้วสบายใจ
จบแล้วโหงวเฮ้งก็ดีด้วย
จริงแต่ถ้าถึงขั้นว่าเรารู้สึกว่าจมูกของเรา เราพูดเฉพาะจมูกก่อนนะคะ
ค่ะ
ผิดรูปไปแล้วอยากจะทำศัลยกรรมเนี่ยก่อนจะทำฟังอันนี้ก่อน ขอแนะนำก่อนเป็นแบบอีกหนึ่งคำติงนิดนึง แนะนำก่อนเป็นแบบอีกหนึ่งคำติงนิดนึงอยากจะให้ฟังก่อนที่จะไปตัดสินใจทำนะคะจมูกเนี่ยนะคะเปรียบเสมือนภูเขาลูกที่4ในจำนวน5ลูกเริ่มจากอะไร1 2 3 4 5 จมูกก็เหมือนภูเขาลูกหนึ่งนะคะบนใบหน้าตามตำราของโหงวเฮ้ง
ค่ะ 1 2 3 4 5โอเค ค่ะ ค่ะ
จมูกเป็นส่วนของความมั่งคั่งควบคุมตำแหน่งอำนาจวาสนาโชคลาภทรัพย์สินสุขภาพบริวารรวมถึงชีวิตครอบครัว
โอ้โห
บุตรหลานดังนั้นจึงนับว่าเป็นส่วนสำคัญมากที่สุดส่วนหนึ่งเป็นที่มาและก่อเกิดความมั่งคั่งอำนาจวาสนาโชคลาภ
รวบตึงเยอะเหมือนกันนะ
ทันใดนั้นข้อแรกเขาเลยบอกว่าลักษณะจมูกที่ดีต้องตรง ไม่หักไม่งอของฉันไม่หักนะจ๊ะเว้า
แต่ฉันหัก
ฉันเรียกเว้า slope
เฮ้ยแต่ของพี่หัก
ไม่หักอย่างนี้ยังไม่ได้ต้องเยอะกว่านี้พี่แหม่มเขาต้องหัก
นี่ อันนี้เข้าข้างละเข้าข้างละ
ไม่หักไม่งอไม่คดไม่เอียงไม่เบี้ยวไม่มีตำหนิหรือแผลเป็นที่จมูก
โอเค ค่ะ
สำรวจตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปปลายจมูกควรมีเนื้ออวบอิ่มรวมทั้งปีกจมูกสองข้างด้วยมีหมอโต้งบอกว่ามีคนมาฉีดเสริมโหงวเฮ้งอันเรื่องนี้ต้อง
ที่เขาบอกว่าเป็นจมูกสิงโตไง
แต่บางทีฉีดเยอะแล้วมันโค้งงอมันผิดรูปหน้าเปลี่ยนไปอ่ะ
เออไม่ได้
อันนี้ต้องดูหน่อยมันต้องแบบพอดีพอดีอ่ะ
มันเป็นเส้นเทาๆนะโอเคแต่ต้องมีเนื้อที่ปีก
ใช่ต้องมีเนื้อแล้วก็มีปีกออกมาปีกจมูกสองข้างจมูกเนี่ยนะคะยังหมายถึงโครงสร้างกระดูกไขสันหลังด้วยนะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นคนที่จมูกคดมาตั้งแต่กำเนิดมักจะมีโครงสร้างกระดูกไขสันหลังคดตามไปด้วย
เออแปลก
ก็เลยจะมีปัญหาเรื่องปวดหลังบ่อยๆเดี๋ยวปวดเดี๋ยวปวดกดติดวิญญาณนะคะ ต่อไปโคนจมูกอยู่ตรงไหนอะ ควรมีเนื้อหนาอวบไม่ควรมีเส้นตัดขวางไม่ซุด
นี่เหรอ
นี่คือโคนตรงดั้งเว้าของเราเนี่ยเหรอ หรือคมเกินไปถ้าตำแหน่งนี้บกพร่องเสียหายก็ทำให้สูญเสียทรัพย์สิน
ตรงไหนละโคนจมูก
โคนจมูกอยู่ไหนอะ
ตรงนี้ก็เหมือนดั้งมะ เลยจากดั้งมาหน่อยนึงก็เป็นโคน
ไม่ซุดอย่างนี้ซุดไหมอะ เว้าเพราะถ้าซุดมันต้องแบนแต๊ดไปเลยมองตากับดั้งกับตาซ้ายขวาเป็นอันเดียวกันนี่ไม่ได้การมีฝ้ากระที่เรียกว่าขี้แมลงวันเนี่ยนะคะก็จะทำให้ช่วงอายุ
เป็นอันเดียวกันเลย
ช่วงนั้นๆเนี่ยสะดุดได้เหมือนกัน
ฝ้ากระมีหน้าเขาก็ต้องไปเสริมนะไปจี้เจอออกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ตรงจมูก กลางสันจมูกลักษณะที่ดีต้องกลม และ เดี๋ยวนะ ลักษณะที่ดีต้องกลมหรือแบนนิดหน่อยตกลงจะกลมหรือแบน กลมหรือว่าคือไม่ใช่กลมดิกอาจจะมีแบบแบนลงมานิดหน่อย
หรืออาจจะ อากลมหรือแบนอนุโลมให้แต่ไม่ใช่คดงอ
ไม่คดงอนี่ไงไม่คดงอเบี้ยวหรือหักเป็นปุ่ม กระดูกนูนออกมาอาจต้องสูญเสียคู่ หรือถ้าคมเกินไปโด่งแหลมเกินให้ระวังต้องผ่าตัดเรื่องอุบัติเหตุอ่ะฝรั่งอะ ที่แหลมชี้แหลมเป็นสันน่ะ
ก็ต้องผ่าตัดกันทั้งประเทศเลยทีนี้งั้น
ก็เหลาอะเหลาจมูกหน่อยเหลาให้มัน
หรือพวกที่ทำจมูกมาใหม่ๆแล้วมันแบบเป็นเส้นตรงเส้นหนึ่งเกินไปอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่งออกจากบ้าน
ระวังให้ดี
ต้องใช้กระต่ายขูดมะพร้าวอะเหลา
เนียนนิดนึงเนียนนิดนึงอาจจะอย่าแหลมมากอ่ะ
กระดาษทรายก็ได้
โอ้โหกระดาษทราย
ไปหาคุณหมอนะอันนี้พูดเล่นอย่าทำตามนะคะแต่ถ้ามีจุดสนับสนุนที่ดีจะมีแค่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
<laughs> พบแพทย์ต้องพบแพทย์
แต่ถ้ามีจุดสนับสนุนดีก็จะแค่มีสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงไม่ถึง
ไม่ต้องถึงกับผ่าตัด
อุบัติเหตุ
จ้ะ
ต่อไปค่ะปลายจมูกบอกถึงพลังทั้งหมดของโชคชะตาชีวิต
โอ้ตายจมูก
ปลายจมูกนะคะบอกถึงความมั่งคั่งโชคลาภวาสนาและสุขภาพลักษณะที่ดีกลมมนอิ่มเต็มใสสีออกเหลืองหรือชมพู
ของพี่เป็นยังไง
กลม
มน
ใส สีไม่เหลืองมะเหลืองเน่าแล้วมะ เหลืองหรือชมพูชมพูด้วย
หรือเป็นดีไซน์มาดีสอชมพูได้ไหมคะ
คือผิวคล้ายๆผิวหน้าเรานี่แหละ
เราไม่แหลมเรากลม
ถ้าแหลมหรือคมเกินไปมักสูญเสียอำนาจถ้าปลายจมูกเชิดรั้นรักษาทรัพย์ไม่อยู่ที่เขาบอกว่าเชิดเชิดล้านล้านเราดื้อ
ข้อต่อไปข้อต่อไปข้อต่อไปเลยเนี่ย
เชิดล้านกดลงมาที่กดลงมา กดจะไปจมูกลงมา
มันไม่ได้ไงใครจะกระบังคับ
อย่ากดนะกดนี่กดลงมาก่อนดีขึ้นแล้วเห็นไหมเก็บทรัพย์ได้ดีมาช่วงนี้
แล้วต้องจับอย่างนี้ตลอดเวลา
จ้า เอานี่ 3M
แต่เป็นไม่ได้นะ
อาจจะหายใจขัดนิดหน่อยแต่ว่ามันจะทำให้ทรัพย์เราดีขึ้น
แล้วหน้าเราหลังโงเห้งส่วนอื่นล่ะที่เอา3M มาแปะ
<laughs>
จริงๆ
ปีกจมูกซ้ายและขวาคือประตูที่กักขังทรัพย์สินและความมั่งคั่งปีกจมูกที่ดีและสวยต้องมีเนื้อเต็มอิ่มไม่เชิดหรือหงายไม่บางเกินไปเห็นรูจมูกนิดหน่อย เห็นปะ เห็นเนี่ยจ้ะอันนี้สวย
เห็นน้องก็เห็น
เนี่ยไม่สูญเสียทรัพย์เรารวยมากสองคน
ที่สุดในโลก
จริงขอบคุณข้อมูลจาก www.pololife.com นะคะ
ใครอยากดีด้านไหนก็
ก็จัดด้านนั้นไป
ไปจัดด้านนั้นไปเนาะเพราะว่า หลากหลายที่เราอาจจะต้องแก้ไข
แต่ในความเชื่อของอ้นนะอ้นว่าสิ่งที่พ่อแม่ให้มาตั้งแต่กำเนิดนั่นแหละดีที่สุด
สำคัญนอกเสียจากว่าประสบอุบัติเหตุแล้วมีเหตุจะต้องแบบ เสริมจมูกหรือ
หรือไปดัดไป
ดัดเติมอะไรเนี่ยอันนั้นเข้าใจ
บิดไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางคนถ้าเกิดสมมติอยากสวยอยากอะไรนิดๆหน่อยๆที่ไม่ถึงนะครับเปลี่ยนรูปหน้าเราไปเลยอ่ะก็ไม่ว่ากัน
ค่ะ
เนาะ นั่นแหละค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะมาฝากกันนะคะ นี่ก่อนจากกันมีหนังสือดีๆแนะนำอีกเช่นเคยนะคะชื่อหนังสือว่าความสุขไม่มีเสียง
เงียบเลยอ่ะเนาะ
แต่เขาเล่าเป็นนิทานนะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าเป็นนิทานแล้วก็แฝงธรรมะแฝงแง่คิดดีๆเหมาะสำหรับผู้ใหญ่หรือว่าโตๆอย่างเราแล้วนะคะอยู่ในเครือของอมรินทร์ How to อมรินทร์นี่เขามีเครือ อมรินทร์เฉยๆก็จะเป็นหนังสือประเภทหนึ่งอมรินทร์
ค่ะ
How to ก็จะเป็นหนังสือแบบอย่างเงี้ย How to ต่างๆนะคะ
อ๋อ how to ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ
ฝากเอาไว้ด้วยเป็น
เห็นตามแผงตามหนังสือก็หยิบแล้วก็ซื้อแล้วก็มาอ่านได้
น่ารักแล้วอ่านง่ายแล้วได้แง่คิดเหมือนคล้ายๆสมมุติถ้าเปรียบเทียบเป็นหนังสือเด็กก็คล้ายๆนิทานอีสป
จ้ะ
ที่จะให้แง่คิดเวลาเราอ่านไปแล้วเราก็จริงๆแล้วแบบ อ๋อมันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะเราต้องไม่ทำอย่างนั้นเราต้องอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเหมือนกันคล้ายๆกันแต่เล่าเป็นนิทาน
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วย
ครบเซตแล้วเกี่ยวกับเรื่องโหงวเฮ้งต่างๆของเรา
หมดเวลาแล้ว เต็มอิ่มเลยทีเดียว
เปิดมาเจอเราสองคนเนี่ยนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกับเรื่องที่นำมาฝากในทุกๆวันจันทร์และวันอังคาร
ค่ะ
เวลาบ่าย 2ถึงบ่าย 2:30กับคัทลีศรีพรรณโชว์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก G2000 นะคะและ Armani Exchange แล้วก็เครื่องประดับนะคะจาก Tom Dick and Harry ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการด้วยนะคะร้าน Dessery อยู่ที่
Terminal 21 เราโอ้โหเราปักหลักที่นี่นานๆเนาะ
ใช่แล้วค่ะ เราชอบเลยไงก็สมมติว่าแหมที่นี่น่าช็อปไง
ห้างอ่ะผู้หญิงก็ต้องชอบห้างอยู่แล้ว
เพราะว่าสัปดาห์หน้าเราจะไปถ่ายที่แอฟริกาใต้แล้ว
เมา
เมาไงเมา
ก็มา
ก็เป็นเรื่องเมา
เอาล่ะหมดเวลาจริงๆแล้วนะคะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะท่องสโลแกนไปพร้อมๆกับเรานะคะ
จ้ะ
รู้ดีทุกเรื่อง
คุยเฟื่องทุกอย่าง
เพียงแค่บอกเราคัทลีศรีพันโชสวัสดีค่ะ
คัทลีศรีพันโชสวัสดีค่ะ เอาเด็กๆไปไหนเด็กๆปิดเทอม
โอ้ เด็กๆปิดเทอมยัง สิ้นเดือนมีนาใช่ไหมคะแล้วหนูทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนล่ะวันนี้ โรงเรียนอะไรลูก ฮะ ใส่น้ำทิพย์
แล้ววันนี้มาทำอะไรที่นี่อะคะ
มาชิลช้อปปิ้งมาดูดารา
มาดูดาราโอ้
โอ้ยมาดูดารา นอนมาดูดารา
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคัทลีศรีพรรณโชว์ค่ะ
สวัสดีค่ะ รู้ดีทุกเรื่อง
คุย